สนับสนุนโดยรู้ใจ .com ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะงานใหญ่ Apple ในครั้งนี้นอกจากที่พยายามจะโชว์ความเข้าถึงและเข้าใจคนมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญนั่นก็คือการทำให้คนเป็นมากกว่าผู้ใช้เป็นผู้พัฒนาค่ะ
แก่แล้วยังไงล่ะ นี่คือนักพัฒนาที่อายุมากที่สุดของงานในครั้งนี้ มาซาโกะ วาคามิยะ คุณยายอายุ 82 ปีท่านนี้ เธอเป็นนักพัฒนานะคะ ไม่ใช่ผู้ร่วมงาน คุณยายมาซาโกะเกษียณจากการเป็นพนักงานธนาคารและสับสนกับเรื่องไอทีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตโดยเฉพาะเกมบนมือถือค่ะ ตัวเองไม่เข้าใจนะคะ แต่สนใจในวัย 82 ปีเธอเลยลุยเลย เริ่มเรียนคอร์สออนไลน์ที่สอนเกี่ยวกับการเขียนโค้ดซอฟต์แวร์ คุณยายมาซาโกะบอกว่าก็จะทำอะไรล่ะ ฉันไม่เห็นแอปอะไรเลยสำหรับคนสูงวัยก็เลยตัดสินใจพัฒนาเอง คุณยายเริ่มต้นในการใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุประมาณ 60 ปี และสามารถสร้างแอปเกมเป็นเทศกาลตุ๊กตาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฮินะมัตสึริ ซึ่งเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองความอยู่เย็นเป็นสุขของเด็กผู้หญิงทุกคน เห็นไหมคะ แอบใส่วัฒนธรรมญี่ปุ่นเข้าไปเบาๆ ลองไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ มาที่ขวัญใจอีกคนนึงจากงานนี้ นั่นก็คือนักพัฒนาที่อายุน้อยที่สุดก็คือ 10 ขวบค่ะ หน้าตาน่ารักด้วยนะ น้องยูมะโซเรียนโตจากออสเตรเลีย เริ่มเขียนโค้ดตอน 6 ขวบใช่ไหมคะ เรียนผ่านเว็บไซต์ code.org และคอร์สออนไลน์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดผ่าน Apple iTunes U ไม่เกิน 4 ปีเท่านั้นค่ะ เขาสามารถเขียนแอปทั้งสิ้น 4 แอป เช่น Weather Duck แอปรายงานสภาพอากาศสำหรับเด็ก ระหว่างเดินทาง 20 ชั่วโมงมางานรอบนี้ น้องยูมะคนนี้บอกว่าคิดได้อีกแอปแล้วค่ะ จะทำแอปคำนวณภาษีซื้อสินค้าในอเมริกาซะเลย ไอดอลเด็กน้อยคนนี้ทำช่อง YouTube ในชื่อ Anyone Can Code ซึ่งมีวิดีโอสอนวิธีการทำแอปบน iOS ด้วยการใช้งานโปรแกรมที่ชื่อว่า Swift อีกด้วยค่ะ ปีนี้มีนักเรียนประถมมัธยมมาเข้าร่วมงานจำนวนมากด้วยนะคะ Apple เองอะเริ่มพุ่งเป้าเยาวชนหันมาเขียนโปรแกรมอย่างจริงจัง สิ่งนี้น่าสังเกตว่าไม่ใช่แค่หน้าที่ของรัฐบาล มันเริ่มมาจากค่ายไอทียักษ์ใหญ่รายหนึ่งที่ให้ความสำคัญส่งเสริมและเปิดโอกาส ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่าคิดวิเคราะห์สำหรับประเทศไทยมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถอัปเดตและติดตามรายละเอียดอื่น ๆ ที่น่าสนใจจากงานนี้อย่างเช่น iOS 11 ได้ทำคลิปวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ